มาอัปเดตตลาดกันประจำวันที่ สิบ มิถุนายนตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมง ก็มาเริ่มต้นกันที่ตลาดต่างประเทศเนอะ เอ่อเมื่อคืนดาวโจนส์ก็คือปิดลบไปประมาณ หนึ่ง จุดนะ ปิดไปที่ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวกมา ห้าจุดห้าสอง จุด ปิดไปที่ หกพันกับห้า จุด และ NASDAQ ปิดบวกมา หกสิบเอ็ด จุด ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จุด เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน ก็มาเริ่มต้นกันที่กราฟแรกเนอะก็คือเป็นกราฟของน้ำมัน WTI ตามที่เคยคุยเมื่อก่อนหน้านี้ว่าแนวต้านสำคัญของน้ำมัน WTI เนี่ยเขาอยู่แถวบริเวณ หกสิบสี่จุดสี่สี่ ซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็สามารถเบรกบริเวณ หกสิบสี่จุดสี่สี่ มาได้เนอะตอนนี้น้ำมัน WTI เนี่ยก็มีโอกาส rebound ไปทดสอบเส้น Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แถวบริเวณ หกสิบเจ็ดจุดสองเก้า นั่นเอง แต่หากบริเวณ หกสิบสี่จุดสี่สี่ เขายืนไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะไหลย้อนลงมาแถว หกสิบสอง ได้เช่นกันนะ หากเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟนี้เป็นกราฟของทองคำโคเมกนั่นเองนะ ตามที่เคยคุยกันไว้ก่อนหน้านี้นะ คือจุดเฝ้าระวังของทองคำโคเมกก็คือบริเวณ สามพันสามร้อยยี่สิบแปด นั่นเอง ซึ่งเมื่อวานเขามีมีลุ้น เอ่อ เมื่อวานเขาลงมาทดสอบเนะ แล้วก็ยังสามารถยืนได้ก็ยังมีโอกาสลุ้น rebound ต่อได้ ซึ่งการ rebound เขาก็อาจจะขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ สามพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สามพันสามร้อยเก้าสิบ โดยประมาณนั่นเองนะ แต่หากบริเวณ สามพันสามร้อยยี่สิบแปด เนี่ยเขายืนไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสลงมาทดสอบบริเวณ สามพันสามร้อย จนถึง สามพันสองร้อย ได้เช่นกัน เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็คือเหรียญ บี ที ซี ยู เอส ดี ที นะ ตามที่อัปเดตไปเมื่อวานนี้ก็คือบริเวณ หนึ่งแสนหกพันแปดร้อย เนี่ย หากเขายืนได้เนี่ยเขามีโอกาส rebound ต่อได้ ซึ่ง จะ rebound ขึ้นไปทดสอบเส้น Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แถวแถวบริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ก็คือตอนนี้เขาก็คือขึ้นมาทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เพื่อนๆใครมีอยู่ก็ลองเฝ้าระวัง บี ที ซี ยู เอส ดี ที อีกรอบหนึ่งนะ หากเขาสามารถยืน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อย ได้เขามีโอกาสไปต่อได้ แต่หากบริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อย เขายืนไม่ได้เนี่ย เขาอาจลงมาทดสอบแถวบริเวณ หนึ่งแสนหกพันแปดร้อย อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ต่อมาก็เป็น SET Index บ้านเรากันบ้างเนอะ ก็คือเมื่อวานเขาก็พยายามปิดเปิดขึ้นไปให้ยืนเหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ จุดนั่นเอง แต่ก็ไม่สามารถยืนได้ เมื่อวานเขามาปิดที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นั่นเอง ตอนนี้แนวสำคัญของ SET Index บ้านเราก็คือน่าจะแถวบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ จุดนั่นเอง หากเขายืนได้เขามีโอกาสไปต่อได้ แต่หากบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ยังยืนไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะย่อลงมาทดสอบบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเองถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะ หากเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนตัวที่ฉุดดัชนีเมื่อวานนี้ก็คือพี่เทพนั่นเองนะ ก็คือปตท PTTEP ซึ่งตอนนี้จุด เฝ้าระวังของ PTTEP ก็คือเขาต้องรีบกลับขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ให้ได้เนอะ เพราะหากเขายืน เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ยังไม่ได้เนี่ย เขาก็อาจจะลงไปทดสอบ เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า นั่นเอง แต่หากเขาสามารถยืน เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ได้เขาจะมีโอกาส rebound ไปทดสอบ หนึ่งร้อยสอง ได้ และหากยืน หนึ่งร้อยสอง ได้อาจจะขึ้นไปทดสอบเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แถวแถวหนึ่งร้อยห้า นั่นเอง หากเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลกับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย